สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับหลังจากที่ผมพักต้นไปนะครับก็ประมาณเฉลี่ยได้สองอาทิตย์นะครับเนื่องจากวันเมื่อวานนี้ครับฝนตก แบบแรงนะครับวันนี้ผมก็เลย ใส่ปุ๋ยพรวนดินพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ตัดแต่งต้นให้เรียบร้อยไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับดูแลยังไงนะครับอ่ะอันดับแรกก่อนดินปกติมันจะชอบดินร่วนปนทรายนะครับอันนี้จะเป็นดินเหนียวเหนียวนะครับดินเหนียวเหนียว เนี่ย ดินเหนียวเหนียวนะครับอันนี้เป็นดินเหนียวเหนียวเป็นก้อนๆนี่นะครับเวลาปลูกนะครับผมก็จะผสมแกลบแล้วก็มูลวัวมูลควายแบบนี้นะครับ อ่ะแค่นี้นะครับผมก็ปลูกลงปลูกขุดหลุมปลูกไปเลยนะครับ อ่าช่วงเป็นหน้าฝนนะครับตอนนี้ผมก็จะเริ่มนะครับปรับยกล่อง ให้สูงขึ้นนะครับหลังจากที่มันผ่านหน้าแล้งไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะมาให้ดูนะครับว่าตอนนี้อายุหนึ่งปีมันเป็นยังไงนะครับอ่ะผมตัดต้นไปนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งต้นหนึ่งเง่านี่นะ เนี่ยผมตัดไปนี่ประมาณเกือบสิบหน่อนะครับสิบต้นนี้นะครับผมก็ตัดออกนะครับอ่ะให้ดูนะครับอันนี้ก็ตัดออกนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะยืนเป็นหน่อขึ้นมาวูบเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ก็จะ หน่อใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งปีเขาจะเริ่มหน่อใหญ่แล้วก็จะมีหน่อดกขึ้นนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ อ่ะนี่นะครับเห็นไหมครับเขาจะยืนต้นขึ้นมา นี่นะ เห็นไหมครับอันนี้มันจะเป็นพันธุ์สีม่วงนะครับ อ่าเดี๋ยวมันโดน ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่เห็นชัดเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับอ่า อันนี้นะครับหลังจากที่ผมตัดแต่งต้นนะครับเดี๋ยวผมให้ดู สังเกตนะครับ แต่ละต้น แต่ละกอนะครับ แต่ละเง่านะครับเนี่ยกำลังโผล่ อันนี้หนึ่งปีนะครับ อันนี้เอามาให้ดูนะครับจะได้เข้าใจว่าเออเราต้องทำยังไงนะครับเวลาเราปลูกหน่อไม้ฝรั่ง นะครับอันนี้ผมก็ตัดทุก เง่านะครับ อ่ะอันนี้ทีนี้ผมจะให้ดูเวลามันครบหนึ่งปีมันเป็นยังไงนะครับ สังเกตเวลาต้นมันยืนขึ้นมานะครับยืนต้นขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมครับจะเริ่มมีการติดดอก เห็นไหมครับ ติดดอก โอกาสที่จะติดผลก็ต้องมีการผสมเกสรกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าจะติดง่ายๆนะครับอันนี้เป็นพันธุ์สีม่วงทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไปทางโน้นนะ นี่นะ นี่ครับ ยาวไปโน่นนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะมา แนะวิธีนะครับ อ่าว่ามันต้องทำยังไงนะครับเมื่อเรา อายุหนึ่งปีนะครับ หรือไม่ถึงหนึ่งปีเราอยากทำก็ได้นะครับตัดต้นแต่งต้นแบบนี้นะครับ อ่าการดูแลก็อย่างที่ผมบอกโคตรง่ายนะครับ <laughs> ง่ายมากนะครับ อ่าก็คือรดน้ำนะครับ สามถึงห้าวันครั้งหนึ่งนะครับผมจะรดน้ำนะครับถ้าเราเก็บหน่อเราอาจจะรดวัน เว้นวันนะครับเราเก็บหน่อนะครับ อ่าสมมุติว่าถ้าเรา อ่าจะพักต้นนะครับเราค่อยเก็บหน่อเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยงดเลยงดน้ำงดปุ๋ยเลยนะครับ ยี่สิบถึงหนึ่งเดือนแล้วแต่เรานะครับ กรณีนะครับที่เป็นช่วงหน้าฝนนะครับมันก็จะมีความยุ่งยากนิดนึงก็คือมันจะมีโรคเชื้อรานะครับ ถ้าใครไม่ฉีดพ่นก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ยกร่องให้สูงนะครับแล้วก็ ตัดแต่งต้นออกนะครับ นะครับป้องกันเชื้อรานะครับ ให้เพื่อให้มันโดนแสงแดดนะครับผมปลูกผมก็ไม่ได้ฉีด สารอะไรทั้งนั้นนะครับผมปล่อยธรรมชาติมาเลยนะครับผมปลูกผมยังไม่เคยฉีดเลยนะครับ นะครับแต่ถามว่ามันมีเชื้อราไหมมันก็มีนะครับแต่ผมก็ดึงถอนทิ้งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะออกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้าเราพรวนดินบ่อยๆนะครับมันก็จะไม่มี นะครับแต่ถ้าเราซื้อ สารป้องกันเชื้อรานะครับ เราก็เอามาฉีดมาพ่นได้นะครับมันก็จะช่วย นะครับในเรื่องหน้าฝนถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าหนาวนี่หมดปัญหาไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับเราก็เก็บหน่อ อ่าไว้รับประทานนะครับมันก็จะออกหน่อ อ่ามาให้เราเดือนละสองนะครับอย่างน้อยๆนะมีสองครั้งแน่ๆครับที่มันออกมาแบบ เอ่อติดติดกันนะครับ ถามว่ามันออกทุกวันไหมนะครับ มันก็ออกทุกวันครับถ้ามันมีหลายต้นนะมันออกทุกวัน นะครับเพราะว่าเราปลูกไม่ใช่ว่าปลูกต้นเดียวนะครับเราปลูกหลายร้อยต้นนะครับมันก็จะออกหน่อเหมือนอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้มันออกหน่อเห็นไหมครับตัวนี้มันออกมา ตัวนี้มันออก แล้วตัวนี้มันยังไม่ออกเห็นไหมครับ สังเกตเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับจะได้เห็นว่าเออ ตัวนั้นมันก็ต้องออก ไม่กี่วันมันก็ต้องออกตามขึ้นมานะครับ เนี่ยเวลามันยืนขึ้นมาเป็นต้นนะครับจะได้เข้าใจอันนี้ผมตัด เนี่ย อืมเห็นไหมครับ ตัวนี้เล็กๆแบบนี้เราก็เก็บกินได้นะครับเก็บรับประทานได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับเวลามันยืนต้นขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มมีการติดดอก นี่เห็นไหมครับตัวที่มันยาวไปก่อน นี่ อันนี้ไม่นับที่ผมถอนไปทำกับข้าวด้วยนะครับ บางทีผมไปใส่ต้มมาม่านะครับผมไม่ค่อยมีเวลาหรอกครับเพราะว่าผมเป็นคน เป็นพ่อค้านะครับ <laughs> เป็นพ่อค้าขายของตามตลาดนัดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะออกตีสี่นะครับ ตั้งแต่ตีสี่บางทีเข้าบ้านสองทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ <coughs> อ่าโอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ต้นกล้านะครับแต่ไม่ใช่พันธุ์สีม่วงนะสีม่วงนี่ต้องรอนะครับหมดเลยสีม่วงเมล็ดก็รอสุกนะครับ นะฮะต้นกล้ายิ่งรอยาวเลยครับอ่าถ้าใคร อยากได้เป็นพันธุ์บล็อกอินฟุบนะผมก็มีให้นะครับส่งให้ อยู่ที่สวนนี่มีเยอะนะครับอยากได้หมื่นต้นนะครับผมก็ส่งนะครับมีราคาส่งให้นะครับ ถ้าใครรับเยอะนะครับแต่ถ้ารับน้อยนะครับยี่สิบต้นผมก็จะส่งให้นะครับ อ่าขั้นต่ำแต่จะขายในราคาปลีกนะครับถ้าใครรับเยอะก็จะเป็นราคาส่งถ้าใครสนใจนะครับที่อยากได้ต้นกล้าไปปลูกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หรือเบอร์โทรผมมาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่นะครับหรือจะ ทางเพจ Facebook ผมนะครับเกษตรและข่าวน่านูน่ารู้นะครับเกษตรและข่าวน่ารู้นะครับ นะ อันนี้นะครับก็จะเป็นหมากนะครับหมากที่จะที่ผมปลูกไว้ในกระถางไม่มีเวลาดูแลนะครับเดี๋ยวค่อยจะมาใส่ปุ๋ยให้นะครับ นี่นะ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับในอาทิตย์หน้านะครับว่าที่ผมตัดแต่งไปนะครับ พรวนดินใส่ปุ๋ยเรียบร้อยเนี่ย นะครับแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผมรดน้ำไปมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูกันโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ